สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับสื่อการเรียนรู้การใช้งาน Google Docs นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปแรกที่จะมาแนะนำนะครับการใช้งาน Google Docs นะครับ ในภาพรวมว่า Google Docs คืออะไรนะครับ แล้วก็ใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของ Google Docs นะครับก็คือบริการนะครับในส่วนของการสร้างไฟล์เอกสารนะครับของ Google นะครับ ก็จะอยู่ในบริการในส่วนของไฟล์เอกสารของ Google นะครับหรือว่า Document ของ Google นะครับก็จะอยู่ในส่วนของนะครับมี Docs นะครับมีในส่วนของ Sheet แล้วก็สไลด์แล้วก็ฟอร์มนะครับ Google Docs ก็จะเป็นหนึ่งในบริการไฟล์นะครับของ Google นะครับ ในส่วนการเข้าถึงก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ทุกที่นะครับที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรมเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Google Docs นั้นก็จะสามารถนะครับใช้งานได้แบบออฟไลน์นะหรือไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ในตรงนี้ก็ต้องติดตั้งส่วนเสริมเข้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ เขาถึงจะใช้งานแบบไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ แต่หลักๆแล้วก็ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับ ก็ที่แนะนำไปเมื่อกี้ในส่วนของการไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ก็ไว้ในกรณีที่นะครับเราอาจจะไปยังพื้นที่นะครับที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะและเราจำเป็นต้องเปิดเอกสารหรือพิมพ์เอกสารนะครับ เราก็ใช้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ เมื่อเรานะครับกลับมาใช้งานอินเทอร์เน็ตหรือออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับข้อมูลเขาก็จะถูกเก็บบนเซิร์ฟเวอร์ของ Google นะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับก็ Google Doc นะครับข้อมูลก็จะถูกบันทึกไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของ Google นะครับ โดยอยู่ในส่วนของ Drive นะครับ ในส่วนของ Google Drive นะหรือว่าที่เก็บไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าข้อมูล จะหายนะครับ ในส่วนตรงนี้ เราไม่จำเป็นต้องกดเซฟ อีกแล้วนะครับเพราะว่าเขาเซฟให้เราอัตโนมัตินะครับ ปกติแล้วเวลาเรา ทำเอกสารนะพิมพ์เอกสารต่างๆเราต้องกดเซฟ เองนะฮะหรือ ต้องคอยกดเซฟเป็นระยะระยะนะครับหรือว่าโปรแกรมอาจจะมีระบบเซฟอัตโนมัติ นะแต่ก็ยังไม่ละเอียดเท่า Google นะครับGoogle Docs ตรงนี้นะครับ Google Docs เขาก็จะทำการเซฟ นะครับตลอดเวลาเลยนะครับผม คิดว่าน่าจะ ทุกๆ1วินาทีนะหรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะอาจจะเร็วกว่านั้น ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่นะโอเคเลยทีเดียวนะข้อมูล สูญหายน้อยมากนะต่อให้เราพิมพ์ตัวอักษร อะไรเข้าไปหรือว่าต่อให้เราลบนะข้อมูลก็จะ ถูกบันทึก แทบจะ ทุกเวลาเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะในส่วนการเซฟตรงนี้ก็ หายห่วงได้นะครับ แล้วก็ข้อมูลก็จะนะถูกจัดเก็บไว้ใน Drive นะครับเราสามารถที่จะไปจัดการข้อมูลต่อได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแบ่งปันให้กับผู้อื่นนะครับ ทำงานร่วมกับเรานะฮะตรงนี้ก็เป็นอีก ความสามารถเด่นหนึ่งนะครับก็คือเมื่อเราแบ่งปันให้คนอื่น ได้แล้ว ไม่ใช่เฉพาะจะอ่านได้อย่างเดียวนะครับเขาสามารถที่จะ มาร่วมแก้ไขเอกสาร ให้เราได้ด้วยนะครับตรงนี้ นะครับ แต่ในส่วนของการ แบ่งปันไฟล์นะครับหรือว่าในการจัดเก็บไฟล์ตรงนี้นะถ้าเป็น ในรูปแบบของ Docs ของ Google เองนะฮะ ไม่สามารถที่จะนำไฟล์ออกมาข้างนอกได้นะครับตรงนี้นะเหมือนเขาเป็นระบบปิดนะฮะตรงนี้ นี่เราพูดถึงในไฟล์ของ Docs นะครับพูดถึงในไฟล์ของเขาเลยนะเวลาเขาเซฟข้อมูลมาแล้วเป็นไฟล์นะฮะ เราไม่สามารถที่จะ นำออก จากบัญชี Google ได้นะครับตรงนี้แต่เราสามารถที่จะ ส่งให้คนอื่นได้นะฮะโอนไฟล์ โอนสิทธิ์ของไฟล์นี้ให้กับบัญชี Google อื่นได้นะครับแต่ไม่สามารถที่จะดึง ไฟล์ออกมาข้างนอกได้เลยนะครับแต่ตรงนี้นะครับตรงนี้ Google ก็นะครับ มี เมนูดาวน์โหลดนะครับมาให้เราใช้งานนะฮะในกรณีที่เราจำเป็นจะต้องนำข้อมูลออกมาจาก Google Docs นะครับ เขาก็จะมีเมนูดาวน์โหลดก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะดาวน์โหลดเป็นไฟล์อะไรนะฮะเป็นไฟล์ .docx ที่ใช้กับ Microsoft Word นะครับหรือ เป็นไฟล์ PDF นะเป็นไฟล์ txt นะครับ ในส่วนของ HTML นะหรือ EPUB นะครับตรงนี้ก็ สามารถที่จะดึงออกมาได้แต่ว่าในส่วนไฟล์ PDF กับ EPUB ก็เรื่องการเข้าถึงสำหรับคนตาบอดก็ยัง ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ปกติเราก็จะดาวน์โหลดมาเป็น .docx หรือ txt มากกว่านะครับ ตรงนี้นะเขาก็มีช่องทางที่จะนำข้อมูลออกนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาออกมาไม่ได้ซะทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะแหมถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยนะฮะแบ่งปันได้นะครับทำงานร่วมกันได้นะครับ ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับในส่วนของ Google Docs นะครับนะฮะก็ได้ฟังมาแล้วเป็นยังไงครับชักจะตื่นเต้นแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าหลายคนก็มักจะมองว่าเอ๊ะ Google Docs ก็คือโปรแกรมพิมพ์เอกสารทั่วไปนะครับ ไม่เห็นจะมีอะไรที่โดดเด่นเลยนะแต่สิ่งที่นะครับผมนำมาบอกเล่าเมื่อกี้นะครับก็โดดเด่นขึ้นมาแล้วหนึ่งอย่างนะฮะคือทำงานร่วมกันได้นะนอกจากจะแบ่งปันให้กันอ่านแล้วนะทำงานร่วมกันได้นะฮะแล้วก็ความโดดเด่นอื่นๆก็ยังมีอีกนะครับ ซึ่งโปรแกรมพิมพ์เอกสารอื่นนะอาจจะยังให้ไม่ได้นะครับแต่ว่าในส่วนของก่อนที่เรานะครับ จะไปคุยถึงความสามารถอื่นอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าในส่วนของความสามารถหลักของเขานะในส่วนของการพิมพ์เอกสาร ก็ผมใช้คำว่าเทียบเท่าก็แล้วกันนะครับ เทียบเท่ากับ Microsoft Word นะครับความสามารถเทียบเท่านะหรืออาจจะยังสู้ Microsoft Word ไม่ได้นะฮะในความสามารถที่ลึกๆนะครับ อันนี้ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าในส่วนของ Google Docs ตรงนี้นะครับก็จะได้ในส่วนของความสามารถการพิมพ์เอกสารทั่วไปนะครับ แต่ความสามารถลึกๆที่ Microsoft Word มีนะครับ แต่ Google Docs ก็ยังไม่มีนะแต่ว่าถ้าการพิมพ์เอกสารพื้นฐานนะฮะ Google Docs สามารถที่จะตอบสนองได้เลยนะครับ ตรงนี้นะอันนี้ต้องนำมาบอกเล่ากันก่อนนะในจุดเด่น หรือว่าในตัวโปรแกรมหลักของเขานะครับ นอกจากความสามารถพิเศษที่ได้แนะนำกันไปแล้ว 1 อย่างเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวนะฮะความสามารถเพิ่มเติมนะครับความสามารถเพิ่มเติมก็นะครับ จะเป็นในส่วนของการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ เราสามารถพิมพ์ด้วยเสียงคือพูดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะพิมพ์ให้นะครับ ตอนนี้ก็รองรับได้หลากหลายภาษาทั่วโลกนะครับ รวมถึงภาษาไทยด้วยนะย้ำนะฮะรวมถึงภาษาไทยด้วยนะครับ แต่การพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ก็ยังพิมพ์ได้แบบภาษาเดียวนะครับ ถ้าเราเลือกภาษาไทยเขาก็จะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษเข้าไป เขาจะใช้ภาษาไทยเป็น ในการพิมพ์นะครับ ตรงนี้ยัง พิมพ์แบบหลายภาษาไม่ได้นะภาษาอังกฤษก็เช่นกันนะครับ ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษเขาก็พิมพ์ภาษาอังกฤษแต่ถ้าเราพูดภาษาไทยเข้าไปนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าภาษาอังกฤษเขาจะใช้ภาษาอังกฤษนะครับพิมพ์เป็น รูปแบบภาษาไทยนะฮะยกตัวอย่างอย่างคำว่าสวัสดีครับอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเราพูดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะ ใช้ภาษาอังกฤษพิมพ์นะ S A W A ประมาณนี้นะฮะสวัสดี D double E อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็ยัง ไม่สามารถที่จะพิมพ์แบบสลับภาษาได้นะครับ ตรงนี้นะถึงเราจะพูดภาษาไทยภาษาอังกฤษสลับกันนะครับตรงนี้ยังมีจุด ต้องปรับปรุงนะครับในส่วนตรงนี้แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับความถูกต้องอะไรต่างๆนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะเกี่ยวกับการพิมพ์ด้วยเสียงนะความสามารถนี้นะครับ อีกความสามารถหนึ่งนะก็คือการแปลภาษานะครับแปลเอกสารนะแปลเอกสาร ปกติแล้ว หนึ่งในบริการ Google ก็คือการแปลภาษานะครับเขาก็ได้นำบริการนั้นมาใส่ไว้ กับ Google Docs นะครับ ก็ สามารถที่จะ ช่วยเรานะในการแปลเอกสาร ได้ทีละหลายสิบหน้า นะครับ เมื่อเรามีเอกสารอาจจะ 30 หน้า 40 หน้า เราสามารถที่จะนะครับสั่งแปลได้เลยนะฮะรอไม่ถึง 1 นาทีนะครับ รอไม่ถึง 1 นาทีหรือ นะครับถ้าแล้วแต่ความเร็วอินเทอร์เน็ตของท่านนะฮะแต่โดยปกติก็ อินเทอร์เน็ตสมัยนี้ก็เป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงกันหมดแล้วนะครับรอไม่ถึง 1 นาทีนะฮะ เอกสาร 40 หน้า จากภาษาที่ ภาษาต้นฉบับนะฮะก็จะถูกแปลเป็นอีกภาษาหนึ่งนะครับด้วยความรวดเร็ว เลยนะครับก็พอที่จะอ่านจับใจความได้นะครับ พอที่อ่านจับใจความได้ แล้วก็มันเป็นอะไรที่โอเคเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า กว่าเราจะแปลข้อมูล 40 หน้ามาได้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลา กันพอสมควรแต่ Google สามารถที่จะแปลได้โดยใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีนะฮะ ตรงนี้นะครับ ถือเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งแต่ก็ ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะครับในการแปลตรงนี้นะครับในส่วนของ ความถูกต้องก็จำเป็นที่ต้องมาตรวจ แล้วก็เรียบเรียงอีกทีหนึ่งนะครับไม่สามารถที่จะแปลแล้วนำไปใช้นำไป ส่งให้กับใครได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้หรือถึงจะส่งได้ก็คืออ่านได้แบบคร่าวๆนะครับว่าเนื้อหาคร่าวๆเป็นยังไงนะแต่ว่าถ้าจะเอาความถูกต้องนะฮะก็ยัง ตัวเราเองยังต้องมาตรวจสอบ การแปลอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้เพื่อให้การแปลมีความสละสลวยนะครับหรือว่าเรียบเรียงได้อ่านแล้วลื่นนะครับ ในส่วน ของการแปลภาษาตรงนี้นะครับแต่ก็ในส่วนการแปลนะครับ ก็ เพื่อประสิทธิภาพนะครับที่โอเคนะครับ ก็ควรจะแปลไม่เกิน 50 หน้านะครับ ในส่วนการแปลตรงนี้นะอันนี้ก็มาแนะนำกันก่อนเลยนะฮะว่าในส่วนการแปลตรงนี้ นะควรจะแปลไม่เกิน 50 หน้านะครับ ถ้าเกินกว่านั้นเขาก็จะไม่แปลแล้วนะฮะ เพราะว่าระบบการแปลของเขาน่าจะ กำหนดนะครับในส่วนของ เอกสารไว้ด้วยนะครับ ว่าจะแปลได้ไม่เกินกี่ตัวอักษรนะครับ ผมได้ลองแล้วนะฮะก็คือแปล ไม่เกิน 50 หน้านะกำลังดีนะเขาจะแปลได้ครบ นะแต่ถ้าเกินนั้น ข้อความหลังๆเขาก็จะไม่แปลแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ อีกความสามารถหนึ่งนะครับ ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ การแปลงข้อความนะครับ การถอดข้อความในรูปภาพ ออกมาเป็นตัวหนังสือนะครับ ก็คือออกมา อยู่ในรูปแบบของ เอกสาร Docs ของ Google นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะอ่านแล้วก็แก้ไขทำอะไรต่อได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกความสามารถหนึ่งนะครับ ที่ทาง Google นะได้ใส่เข้ามานะครับ ก็สามารถที่จะ ดึงเอาข้อมูลที่อยู่ในภาพนะครับ ที่เขาวิเคราะห์ได้นะครับ แปลงออกมาเป็นตัวหนังสือ นะครับ ให้เรานะตรงนี้ก็สะดวกสำหรับคนตาบอดเลยนะครับ รวมถึงคนตาดีก็ นำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะ เพราะว่า รูปภาพที่เราได้มานะครับ หรือไฟล์ PDF นะครับ บางทีถ้าไม่ได้พิมพ์มาเนี่ยเขาก็จะจัดเก็บอยู่ใน แบบรูปภาพนะครับ อยู่ในรูปภาพ ในส่วน PDF เขาก็อาจจะรูปภาพมาแพ็คอีกทีหนึ่งนะฮะ หรือ นะครับก็คือถ่ายมาเป็นรูปเป็นรูปเลยนะครับ ตรงนั้น เราสามารถที่จะนำรูปภาพมาถอดข้อความออกมาได้นะครับ ในส่วน PDF นะฮะเราต้องย่อยนะครับ เราต้องย่อยไฟล์ออกมาก่อนนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเป็นไฟล์ PDF จำเป็นที่จะต้องย่อยรูปภาพออกมาก่อนนะครับ รูปภาพที่อยู่ใน PDF ตรงนั้น ต้องหาวิธีนะครับ ก็คือนำออกมาเป็นรูปภาพก่อนนะครับ สมมติว่าใน PDF มี นะครับ ไฟล์นะครับ หรือว่าในส่วนของ หน้าของหนังสือเนี่ยประมาณ 30 หน้านะใน PDF 1 ไฟล์นะครับ เราต้องย่อยออกมาให้เป็น 30 รูปภาพ 1 หน้าต่อ 1 รูปภาพนะครับ ต้องทำการย่อยออกมาก่อน ถึงจะมาใช้ความสามารถของ แปลงข้อความนะครับในรูปภาพ นะครับ ออกมาเป็นตัวหนังสือได้นะตรงนี้นะครับ ก็รองรับภาษาทั่วโลกนะครับ รองรับภาษาหลักทั่วโลก ได้ น่าจะมากกว่า 50-60 ภาษาเลยทีเดียว นะครับ รวมถึงภาษาไทยด้วยนะครับ อันนี้รองรับว่า รองรับภาษาไทยแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้นะฮะ ก็หลักๆ เราก็จะใช้เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะแล้วก็ภาษาหลักทั่วโลก นะครับ ก็สามารถที่จะแปลได้นะถอดข้อความออกมาได้นะฮะส่วนความถูกต้องก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ยอมรับว่าแล้วแต่ต้นฉบับที่ได้มานะความคมชัด หรือ นะครับภาพนั้นมีการ เล่นสีสัน หรือใส่กราฟิกอะไรมาเยอะหรือเปล่านะฮะ ถ้าเป็นในส่วนของภาพกระดาษธรรมดานะ พื้นสีขาวตรงหนังสือสีดำตรงนี้ก็สามารถที่จะถอดออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะความถูกต้องก็มากกว่า 80-90% นะครับในส่วนตรงนี้ ก็สามารถที่จะอ่านจับใจความได้นะครับ หรือสามารถที่จะนำมาแก้ไขต่อได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกความสามารถหนึ่ง นะครับที่ ได้ใส่มานะครับใน Google Docs นะครับนอกเหนือจากการพิมพ์เอกสารนะครับเดี๋ยว หลายท่านก็จะบอกว่าโอ้ก็คือโปรแกรมพิมพ์เอกสารเฉยๆนะฮะแต่ หลักๆแล้วเขาก็มีความสามารถเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ในส่วนของ ความสามารถต่างๆนะครับ ของ Google Docs นะครับ ในเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันต่อไปนะในคลิปนี้นะครับก็จะพูดในภาพรวมนะครับ นอกจากนะครับการพิมพ์เอกสารปกติแล้ว นะครับความสามารถอื่นๆเขาก็ยังอัดแน่นมาด้วยนะครับแล้วก็ เป็นอะไรที่นะครับเป็นจุดเด่นนะครับเป็นจุดเด่น ของโปรแกรม เอกสารนะครับใน ซึ่งโปรแกรมอื่นนะฮะก็ อาจจะ ยัง ให้ได้ไม่ดีนักนะครับแต่ Google Docs ก็ ถ้าไปเทียบกับโปรแกรมอื่นๆอีกก็อาจจะยังเทียบเท่านะครับโดยเฉพาะเทียบเท่า Microsoft Word นะครับ โดยเฉพาะเทียบเท่า Microsoft Word นะตรงนี้ ก็ลองนะครับลองดูความสามารถแล้วก็ลอง เลือกใช้งานนะครับผมส่วนตัวผมมองว่าก็ ไม่มีโปรแกรมอะไรนะที่ดีที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับแต่ละโปรแกรมก็ ต่างมีจุดเด่นนะครับผมก็มองว่า ในส่วนของ ผู้ใช้เองนะครับน่าจะเลือกให้เหมาะสมนะน่าจะเลือกให้เหมาะสมนะครับ ก็ ในส่วนของ Google Docs นะครับถ้าเขามีจุดเด่นนะครับ ในส่วนของการทำงานร่วมกันนะครับผมก็มองว่าโอเคเราก็ใช้จุดเด่นของเขานะครับในการทำงานร่วมกัน นะในการแก้ไขเอกสารแก้ไข คำผิดต่างๆนะครับ ผมว่าตรงนี้ก็สามารถดึงมาใช้ได้นะครับส่วนเราจะปรับลูกเล่น หรือว่าจัดรูปแบบเอกสารอย่างไรนะให้มีความ สวยงามมากขึ้น โดยที่ความสามารถของ Google Docs ยังให้ไม่ได้นะตรงนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยไป ใช้ Microsoft Word ทำต่ออีกทีหนึ่งนะตรงนี้ผมก็มองว่าเป็นการปรับใช้นะฮะให้เหมาะสมนะฮะหรือว่าในส่วนของ Google Docs ก็เราอยากใช้ เมื่อกี้นะครับที่บอกมานะความสามารถในส่วนของการแปลงรูปภาพนะครับ แปลงข้อความในรูปภาพนะครับเป็นตัวหนังสือนะการแปลภาษาด้วยนะฮะหรือแม้แต่การพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับก็นะสามารถที่จะ นำมาใช้ นะครับ เพื่อที่จะจัดการกับเอกสารนะครับแล้วเราก็แก้ไขให้ถูกต้อง นะครับ แล้วค่อยนำไป เข้า Microsoft Word อีกทีหนึ่งนะครับ ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่นะค่อนข้างที่จะ โอเคเลยทีเดียว นะครับใน ส่วนตรงนี้นะครับ ก็นำไปประยุกต์กันนะครับนำไปประยุกต์ใช้กัน นะครับ เพื่อเราก็จะได้ งานที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ได้งานที่ถูกใจเรานะครับ เดี๋ยว นะครับไว้ มาติดตามนะครับการใช้งานแล้วก็ ส่วนต่างๆของ Google Docs นะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ เดี๋ยวไว้มาติดตาม แต่ว่าในส่วนการสอนตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมใช้ NVDA นะครับ ในสื่อการสอนนะครับ ผมใช้ NVDA เป็นหลัก นะครับ แล้วก็ เพื่อลดความสับสน นะครับ ระหว่าง Browse Mode Focus Mode ฮะอย่าลืมไปปิด นะครับ ตัว Sound ด้วยนะครับอยู่ในส่วน Browse Mode นะในส่วนของ Audio นะฮะ ไปที่ NVDA Setting นะฮะแล้วอยู่ในส่วน Browse Mode นะครับไปที่ Audio นะครับ เอา เช็คถูกออก นะครับ อย่าลืมไปปิด Sound ด้วยนะเพื่อไม่ให้สับสนนะหรือว่าถ้าใครชินแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าผมบอกว่าให้ไปที่ปรับโหมดเป็นนะ Focus Mode หรือ Browse Mode นะถ้าสามารถที่จะปรับได้ ตามนั้นก็โอเคเลยนะครับ แต่ถ้ากลัวจะสับสนนะอย่างผมเองก็กลัวจะสับสนอยู่นะเพราะว่าซาว บางที เรากำลัง ใช้งานอยู่บางทีซาวเราจำซาวไม่ได้นะว่าซาวไหนเป็น Browse Mode ซาวไหนเป็น Focus Mode ฮะผมก็เลยปิดซาวไปก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะขอเน้น NVDA เป็นหลักนะเดี๋ยวในส่วนจอก็ อาจจะนะครับไว้ เป็น นะครับสื่อการสอนเฉพาะจออีกทีหนึ่งนะครับ ในสื่อการสอนตรงนี้นะครับ สื่อการเรียนรู้ตรงนี้ก็ยัง ใช้งานเป็น NVDA นะครับเป็นหลักไว้ก่อนนะครับผมครับก็เดี๋ยว ไว้พบกันใหม่นะครับใน เนื้อหานะครับเกี่ยวกับ Google Docs ครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ